We're back dude in WarioWare โอเคครับ ก็มาถึง part สุดท้ายกับ WarioWare แล้วนะฮะ เราก็เหลืออีก 3 คนเท่านั้นนะครับ ก็จะจบแล้วนะฮะ ที่จริงก็จะจบตั้งแต่ part ที่ 2 นะครับ โอเค ข้ามข้าม ก็จะจบตั้งแต่ part ที่2นะฮะ เพราะว่า มันคือผมตายบ่อยด้วยนะ แล้วไม่เข้าใจไอ้นี่มัน นะ ก่อนอื่นเลยเราก็ part นี้อาจจะสั้นหน่อยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ โอเค ด่านที่2อะ This game is nice เอ้า depressing ลืมไป อ๋อมดกัดมือ คือพอมันขึ้น stage ไปเรื่อยๆเนี่ย เวลากว่าจะนับถอยหลังหนึ่งสอง กว่าจะมาเนี่ยมันก็โอ้โหเลยเห็นไหม เกมก็เริ่มไปแล้วอ่ะนะฮะ มันก็ให้เวลาเรา ตัดสินใจ เราก็อย่าไปรีบนะครับ เห็นไหมฮะ เอ้า คิดไม่ออกเดี๋ยวนะ Speed up แล้วเหลืออีก2ตัว 2 ชีวิต Search โอเค โอเค ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ แต่พอ speed up แล้วมันก็ต้องนะ Decide What มันคืออะไรอ่ะ งง Watch out Yeah เหลือหนึ่งชีวิตละ งง Watch กากบาทฮะ เฮ้ย ด้านล่างเหรอ โอเค โทษ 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 เอาใหม่ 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 Inspire เอ้า ผิดเลย โห งงงง เฮ้ย ตรงนี้แหละที่ยาก อ๋อ เป็นละ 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 get ละ ผม get ละ ตรงนี้ เริ่ม get แต่ละอย่าง match ลูกอันนี้ มิกกี้เมาส์ yeah ต่อไป ต่อไป อันที่3อะไร count 1ตัว มี1ตัวเอง โอเค ต่อไปอันที่4แล้ว This game is depressing อะ อะไรกัน เกลียนมาก Speed up แล้วอันที่5 Search เวลาเพิ่งนับเห็นไหมฮะ โอเค watch มีน้อย โอ้ง่ายมาก ต่อไป7ฝั่งนี้สิ โอเค 8 remember left right โอเค 9 design อันนี้สิ อ๋อ หาอันที่มันถูกต้อง แต่กล้วยตอนแรกผมก็งง เอ๊ะ อะไร speed up แล้ว speed up 1 2 อันนี้ 3 4 อันนี้โถเอ้ย ผมรู้ดี มาฮะ Mosswin อันนี้สิ เพราะยังมีตัวเยอะกว่า โอเคครับ เอาแล้วฮะ Search target. This is the cat that we're looking for. เฮ้ย 13 แล้ว Waiter Waiter อันนี้ดิ เออ โอเค เย้ Boss stage โอเค บอสนี่บอสอะไรอ่ะ เออเนี่ยแหละ เรามาตายตรงนี้ตกม้าตายตรงนี้แหละ Ah, it's hungry. Attack. What will you do? Attack นี่ ตรงนี้ดิ That's hurt a bit. What will you do? Defend นี่ อันนี้สิ Hunger attack does not affect you. Try the magic. What will you use? Storm Store ใช้ store. It's on the low last chance time to place a โอเคไอ้ยา The cube the grace you failed hunger เย้ผ่านแล้วครับ ในที่สุดแล้วก็พาท่านอุสโลบโลโลมาแล้ว ขอบคุณมากเลยลอที่ช่วยชาวาเอ้ยชาวาชีวิตชโนชวาชนิเกอร์ ไป bye bye เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไม่ ไปแล้วฮะ ถูกส่งไปยังโลกแล้วไปจอดอยู่บน ปุ้มไปดู นี่มาแล้วมาแล้วทำไมตัวเล็กจังเลยเอเลี่ยน ขอบคุณมากเลย ต่อไปตัวอะไรฮะ โอเค จิมมี่ จิมมี่ผมแดงครับ ไป เริ่มเริ่มเริ่มไม่ต้องสนใจมัน มา cut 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 โอเค ไป Catch ย่าโอ้ oh my god, oh my god. Lick. Yeah, eat. กระโดด กระโดด อย่างกับไททันอ่ะโอเค ปลอกกล้วย Speed up ทำไมกลิ่นมือผมเหมือนมีเป็นกลิ่นไก่เลย เอ้ย ใครไปกินไก่ย่างมาหรือเปล่าเนี่ยอ้าวนี่ผมกินมานี่ ชี้ขึ้นข้างบนครับ โอ้โห This one gonna be right thing. โอ้อันที่6 7แล้วอ่ะ เขาให้เราหา Yeah, found it. อันที่ 8 drop ใช่แล้ว ต่อไป sleep. Yeah.
Speed up โอ้ไม่น่าเชื่อฮะเหลือ4ชีวิต อย่าทักมัน เฮ้ยอย่าแมวน้อยอย่าเล่นกลนอย่าเล่นกล เอ้าหยิบไม่ติดโถ่เหลือ3ชีวิตเลยนะเป็นไงล่ะ อันนี้ นี่อันนี้โถ่เอ้ย Yeah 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 15แล้ว heavier อันไหนหนักสุดอันนี้สิหนักสุด แหมเอาซะนะอันตัวไหนตัวใหญ่ๆตรงนั้นนะ Search target สีนี้โหง่ายมาก โอเค17 spray yeah โหไม่น่าเชื่อฮะเราเหลือ3ชีวิตครับ อย่าทักมันอย่าทักมันเดี๋ยวมัน โอเคเอานี่แหละบอสนะฮะน็อกเอาท์มันจะยากอยู่ตรงนึงครับมันยากตรงที่มันต่อยเองอัตโนมัติอะไรล่ะ อะไร อะไรล่ะ อะไรล่ะ อะไร อะไรล่ะ เฮ้ย ไอ้อย่าลืมไปคือมันใช้พลังถ้าไม่ตายมันคือต่อยทีเราบินเลยฮะ เฮ้ยลืม อะไรอย่า อะไรเฮ้ยอีกแล้วเหลือชีวิตหนึ่งสุดท้ายแล้วครับตั้งใจตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจ ตั้งใจ เย้ในที่สุด boss stage เยี่ยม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 เน็ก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  เก่งมากนั่นแหละ ไปเลยต่อไปเป็นวาริโอแล้วฮะตัวสุดท้ายแล้วครับ วาริโอเอง Introduction อ๋อแค่นี่เป็นสุดท้ายเป็นวาริโอเองฮะ โอเคครับสุดท้ายแล้วฮะจะได้จบ part นี้สักทีครับ Wario Ware Inc. ที่บริษัท Wario โอเคมา ทำเกมครับทำเกมอยู่ทำเกมอยู่ ไปYeah ของเกมของฉันยากที่สุดแล้ว ไหนอยากเห็นน่ะ เอาละ ฟูเอ้าแล้วจะโยนขึ้นไปทำไมอ่ะ อ่ะบินได้ด้วยเหรอ ฮ่าฮ่า เอ๊ะ โอ้โอ้โหด โอ้ยากจริงอ่ะ โอ้ยากจริง Yeah โอ้โหโหดโหด Stop me เอ้ย ไอ้ยา ยากจริงๆฮะ Cash เอาแล้วฮะ งับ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 โอเค Collect Yeah มันเอาเกมสมัยไหนมาเนี่ย Design Yeah นี่ต้องหน้าต่างงี้ Dodge เฮ้ย เอา มันมีกระโดดด้วยเหรอ Speed up เฮ้ย game over ฮะ เอาใหม่ครับ โอเค งอบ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  ฮ่า collect เกมเป็นตำนานเกมนี้ Catch โอ้โห มันกว่าจะปล่อยก็วินาทีสุดท้ายอะ Design อันนี้สิ เออ ตื่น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  เร็ว yeah Stop me. Yeah, I can stop you, Wario. อันดับที่ 6 แล้ว 7 แล้วเลย Dodge อย่า อย่า ไม่หลงกลหรอก แหมมันมีกระโดด Speed up Smash โอ้โห ทำได้ด้วย เป็นอิสระอ้า10โอ้ยนี่ มันมาป่วนทุกเกมเลย อะ ให้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้ย มีรถชนด้วยเร็วมาก Shake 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 <laughs> โหด Grab it โอ้โห วอริโอสมัยไหนนะ Attack Yeah 16 แล้วครับ อย่าเร็วขนาดนั้นสิ โอ้โห นี่มัน Mario Wario Adventure เลย Yeah Yeah โอ้โห เฮ้ย โหดมาก เฮ้ย ไม่ ทำไม งอบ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 โอเค Stop me. I can't stop you. โอเค ไม่ ไม่ โอ้ทัน catch เย้ไป ไปเย่ มา dodge โอ้ย <laughs> ไม่ รถเปลี่ยนใจ เก็บ ไป ไป โอ้โหเขาชอบมาริโอสมัยนั้นนะ โอ้โหเรียบร้อยอะ เฮ้ย อย่า นี่โหมันอ้วนขนาดนั้นเลยเนี่ยมาริโอ Speed up เฮ้ยไม่ทันอ่ะโหยากมาก อ๋อพอเงี้ยมาแบบปกติ โอ้งงกับมันจริง โอเค กดต้องกด2ตัวเลย โอเคไป Collect ไป Stop me ไป งอบงอบงอบ งอบงอบไป โอ้โห เช็ค มันยากจริงๆฮะ Smash ไป ดิฟดิฟ โอ้ ไม่ ไม่ Grab it เฮ้ยอย่าโอเค speed up แล้ว Squirt เอาเฮ้ย โอ้โหตกใจอ่ะ มันสควอตอะไรของมันเนี่ย เอาวอยหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง Break it โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย บอสทางบอสเยอะ บอสสิบอสสิบอส Yeah Boss stage มันคืออะไร Go โอเค เริ่มเร็วแล้วฮะ Watch out โอ้โห เฮ้ยโอ้เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห โอ้โหสุดยอดสุดยอด โอ้สุดยอดสุดยอด Grab on Yeah มีด้านบนอีกฮะ Attack โอเค โอเค Grab him faster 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 Max speed smash yeah แล้วไงต่อ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มันคือ เฮ้ย โจมตี โจมตี มันโจมตียากจริงๆเลย บอสสุดท้ายเนี่ย นี่แน่ โจมตี จิ้มตา นี่นะตายซะ ว้า ได้ขี้แล้ว ฮะ มีบอสอีกไง มันไม่ง่ายขนาดนี้หรอก อะไรกัน Run damn it done run ต้องกด Z รัวๆครับ ต้องกด Z รัวๆกด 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 Z รัวๆเย่ ชนะแล้วครับ ในที่สุด ในที่สุด เราก็ออกมาจากคอมแล้ว โอเค ว้า เจ๋งมาก นายทำเกมได้สุดยอดมากเลยอะ โอเคครับ ขับรถไปปุ๊บ นี่ โอเคฮะ ในที่สุด 3 weeks later เกิดอะไรขึ้นครับ เกมที่ออกมา โหวาริโอเกมครับ โห Will it really sell โอ้ขายดีมากเลยครับ โอ้รวยรวยเลยรวย รวยรวยรวยเฮ้ย you greedy punk เฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเงิน เอาเงินโฉบเงินไป โฉบเงินไปหมดทุกคนเลย ขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างนี้นี่เอง แล้วหนีไปปุ๊บ ขึ้นไปปุ๊บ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 ฮะ เฮ้ย ชน ปึ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปึ้ง เรียบร้อยฮะ ปุ้ม เกิดอะไรขึ้นครับ เงินก็สูญหาย จบแล้วครับ จิมมี่มอน่า โอเคฮะ ในที่สุดก็จบมัน <laughs> จบแล้วครับ แหม ก็นะ ก็ดูนี้เสร็จก็คงจะโปเกมอนจบเลยละครับ ดูโปเกมอนต่อเลยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ